나를 바라보는 마주치는 고개 돌리는 어색한 네 얼굴이 나를 또 미소 짓게 해.
Baby 날 바라보다 마주치는 내 모습들이.
พิงพลอยสัมภาษณ์อยู่นะครับ เดี๋ยวผมไม่ให้ชม
สวัสดีค่ะเธอหน้าฉันมืดฝั่งนู้นนี่
ขออนุญาตนิดนึงนะครับ
โอ้ นี่ค่ะ
ส่งต่อครับตอน5 โมงเย็น
แก้มส้มยัง
ส้มแล้ว
เออส้มแล้ว
เจอฟิลเตอร์ฉันเข้าไปก็ส้มหมดแหละ
สวัสดีค่ะทุกคน
ฝากตอน
อ๋อ
5 โมงเย็น
ฝากด้วยนะคะ5โมงเย็นใน IG นะคะทุกคน เข้ามาคุยกันนะคะใน CH7HD ค่ะผม
โอเค
ไป
ฝากสัมภาษณ์ต่อครับ
อย่าไปน่ารักกับใครอีกนะ ไอ้เต้าของฉัน เอาห่วงเธอที่สุด number one หวานใจ หยุดความ
สองทุ่มครึ่งนะครับ พบกันนะครับกับพวกเราสองคนในละครเรื่อง
สามีชั่วคืนเฮ้ย
ง่วง
เราต้องตื่นเราต้องตื่นเพราะว่าเราต้องรีบมาดู
เอา ครับผมสองทุ่มครึ่งเจอกันนะครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะในการเลือกฟิลเตอร์หน้านี้ดีสุด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แค่รู้ว่าฉันรักเธอ รู้แค่ว่าฉันรักเธอ มันมากมายจนหยุดมันไม่ไหว ไม่รู้ปลายทางเป็นอย่างไร ไม่รู้จะจบลงอย่างไร
ทำไมต้องรักคนนี้ฉันก็ไม่รู้ อยู่มาตั้งนานไม่เคยมีใครทำฉันเสียอาการ ได้มากเท่าเธออีกแล้ว
关注生活，让自己变得快乐。放弃执着，天气就会变得不错。每次走过都是一次收获，还等什么是对的选择？过去的就让它过去吧，别管那是一个玩笑还是谎话。路在脚下，其实并不复杂，只要记得你是你呀。
사랑인가요?
그대 나와 같다면 시작인가요? 맘이 자꾸 그댈 사랑한대요.
ไม่เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ เป็นให้เธอได้นะก็ฉันเป็นในทุกอย่าง คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พักคนที่จะรอให้เธอนำมารัก
ใจฉันก็มีอยู่เท่านี้ ตกหลุมรักรอบที่ล้าน มองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มอง
อยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย
I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of 2002. Ooh, We were only 11, but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and ever. Well, I guess that was true. Oh.
เพราะว่าอะไรเธอถึงได้เปลี่ยนไป คิดถึงคิดคิดถึงเธอคิดถึงคิดคิดถึงเธอเธอรู้บ้างไหม ว่ามีใครทนทุกข์ทรมานอยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉัน